สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับวันนี้กับ Sandbox เป็นวันที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยวันนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นมานะครับก็จะมีสอง quest ที่รับเลยนะครับ มันจะเป็น quest ที่ให้หาคริสตัลเนาะ กับ quest จุด checkpoint ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มต้นมานะ ผมเลือกที่จะเข้ามายังต้นไม้ก่อนนะครับ ต้นไม้อยู่ตรงกลางเลยแหละนะครับผมโอเค ทีนี้ก็กระโดดไปด้านหลังนะครับ ก็จะได้จุด checkpoint จุดที่สองโอเค ทีนี้ด้านหลังจะมีพิกเซลให้เก็บอย่าลืมเก็บนะ หลังจากนั้นนะครับ ผมเลือกที่จะกระโดดลงไปด้านล่าง ตรงน้ำตกนี้เนาะ สาม ทีนี้ผมก็วนกลับมาด้านหน้านะครับ ที่เราขึ้นไปต้นไม้ครั้งแรกถูกไหม วนรอบๆแลนด์ได้เลยครับ โอเค ทีนี้นะครับ จุด checkpoint เราก็จะครบเจ็ดด้วย เห็นไหมครับ อ่า เก็บคริสตัลต่อเลย ห้า ยี่สิบหก ห้า ข้างล่างนี้นะครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ด อีกสามชิ้นนะครับก็อยู่ตรงนี้แหละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ลงไปจนสุดเลย ครบสามสิบนะครับ หลังจากครบทั้งสอง quest แล้วนะครับทั้งตัว หาลูกบาศก์กับตัว checkpoint เนาะเราก็มารับ quest จากไอตัวชมพูนี้ได้เลย จากที่ผมเล่นมาประมาณสองรอบนะ quest มันสุ่มนะครับโดยชิ้นแรกของผมอะอยู่บริเวณในต้นไม้นะครับเพื่อนๆก็มาดูก่อนได้เนาะก็คือขึ้นต้นไม้มานะครับมันจะอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับตรงนี้ จำไว้นะอ่ะทีนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมเจอก็คือ บริเวณซ้ายมือนะครับจากจุดที่เรารับ quest อ่ะเราก็จะเจอจอก เนี่ยครับ วิธีการดูเลยนะครับเราก็เดินทั่ว map เลยก็ได้แล้วถ้าเกิดเราเจอเป้าหมายอ่ะ มันก็จะบอกเองว่าเป้าหมายเราอ่ะอยู่ในระยะประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เริ่ม quest ที่สองได้เลยครับผม ก็พยายามมองไปรอบๆครับ อ่ะเจอละนั่นไง หลังจากเดินมาส่ง quest ก็รับ quest หา seed สามอย่างใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นไกด์ให้ละกันนะครับผมโดย seed ตัวแรกของผมนะครับอยู่มุม ซ้ายเลยนะครับจากจุดที่เรารับ quest อันนี้คือหนึ่งอันนะส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมเจอนะครับก็คืออยู่บริเวณน้ำตก อยู่ด้านหลังน้ำตกนะครับถ้าเพื่อนๆสุ่มแล้วเจออย่างผมก็ประมาณนี้แหละอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมเจอเลยก็คืออยู่ในถ้ำนะครับ โอเคหลังจากที่เพื่อนๆเก็บครบแล้วนะครับก็เดินกลับไปยังจุด เริ่มต้นส่ง quest นะครับเราก็จะเป็นอันเริ่ม quest อีก quest หนึ่งนะครับก็คือเป็น quest สุดท้ายแล้วแหละครับผมในการหาทีนี้สิ่งที่ผมเจอแล้วก็คือมุมซ้ายอีกแล้วนะครับผม มุมซ้ายสุดของ land เลยนะครับผมก็จะไปเจอไอ้ที่เป็นบัวรดน้ำนะครับทีนี้เราก็หาวิธีขึ้นไปเอา จากได้บัวรดน้ำแล้วนะครับก็กลับไปส่ง quest ตรงจุดเริ่มต้นนะครับเราก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อยนะครับ อ่าจะมีต้นไม้ขึ้นด้วยนะครับ เราก็จะเป็นอันผ่าน quest land นี้นะครับ เจ็ดทับเจ็ด นะครับผมสำหรับ land นี้รู้สึกว่าของจะสุ่มหมดเลยนะครับเพราะเล่นแต่ละรอบเจอไม่เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากนะครับ